ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหนึ่งในมลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นทุกปีและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างมาก สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงสนับสนุนทุนวิจัยในการพัฒนาชุดข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆจนเกิดเป็นระบบสารสนเทศเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ช่วยลดผลกระทบจากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอยู่ในแผนงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยหนึ่งในนั้นคือผลงานวิจัยและนวัตกรรมเครื่องตรวจวัดอากาศระบบเซ็นเซอร์ ดัสบอย ที่ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดำเนินการพัฒนาผลงานมาต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จและนำมาใช้ได้จริง นางสาวภูชีวรรณสุริยวงศ์นักวิจัยจากศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือ ซี เอ็ม ยู ซี ซี ดี ซี กล่าวว่าสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้สนับสนุนทุนวิจัยดำเนินการผลิตและพัฒนาเครื่องตรวจวัดอากาศระบบเซ็นเซอร์ ดัสบอย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้มีการนำไปติดตั้งแล้วกว่า เจ็ดร้อย จุดทั่วประเทศพร้อมบูรณาการข้อมูลร่วมกับเครือข่ายเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพอากาศอื่นๆในประเทศอีกกว่า สามพัน จุด ส่วนโครงการระบบข้อมูลคุณภาพอากาศแบบเบ็ดเสร็จหรือศูนย์เฝ้าระวังคุณภาพอากาศเป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลการรายงานผลจากเซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของหน่วยงานต่างๆติดตามคุณภาพอากาศในประเทศพร้อมระบบจำลองคุณภาพอากาศล่วงหน้า สาม วันโดยข้อมูลมีความน่าเชื่อถือและแม่นยำถึงร้อยละ แปดสิบห้า
ตอนนี้เนี่ยในระบบแพลตฟอร์มของศูนย์เฝ้าระวังคุณภาพอากาศ สามารถเข้าได้ที่เว็บไซต์ พี เอ็ม สอง ห้า ดอท เอ็น อาร์ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงแอปพลิเคชัน เอ คิว ไอ ซี ด้วย ในเว็บไซต์ของเราเองเนี่ยตอนนี้รวบรวมอยู่มีข้อมูลของเซ็นเซอร์ Air เอ็น วาย AeroSure จี ยู Sense รวมถึง Dashboy ด้วยนะคะ มีของ เอ็น ที มี เอ็น ที เอ คิว เอช ไอ แล้วก็ Sensor for All แล้วก็ของยักษ์ขาว ซึ่งตอนนี้ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยมีจุดติดตั้งอยู่ประมาณเกือบ สามพัน จุดเลย อันนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณชน แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการเฝ้าระวังพื้นที่ของตัวเองได้ค่ะ
ทั้งนี้ทีมนักวิจัยพร้อมจะดำเนินการพัฒนาต่อยอดสร้างระบบมาตรฐานของเครื่องตรวจวัดอากาศระบบเซ็นเซอร์ของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป
ซึ่งในอนาคตเราก็จะมีมาตรฐานของเซ็นเซอร์ แล้วก็ทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยเป็นน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็สามารถนำข้อมูลไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งตอนนี้แล้วเนี่ยข้อมูลจากแพลตฟอร์ม ข้อมูลค่าฝุ่นเนี่ยเราก็นำไปบูรณาการใช้ในแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราเป็น Open Data ซึ่งหน่วยงานหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ หรือว่าเชื่อมโยงไปแสดงผลในแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้เช่นกัน จุดติดตั้งต่างๆก็ได้เอาข้อมูลของเราเนี่ยนะคะไปใช้ในการประชาสัมพันธ์เชิงพื้นที่นี่ค่ะ
อย่างไรก็ตามแม้ผลสำเร็จจากงานวิจัยและนวัตกรรม จะสามารถนำมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในทุกพื้นที่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการที่จะช่วยกันลดปัญหาฝุ่นละอองที่เกิดขึ้น ซึ่งจะช่วยส่งผลให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากอากาศที่บริสุทธิ์และสภาพแวดล้อมที่ดี คณิษฐาลือสัตว์ รายงาน